แต่ก่อนเป็นโรงเรือนหยังอันนี้นะ
ไอ้เมลอนค่ะ
โอ้ เพิ่นปลูกเมลอนบ่อันเนี้ย
แม่นค่ะ บัดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโกดัง โกดังเฟือง แล้วก็มาเป็นคอกงัวค่ะ
เออ ปรับ
เขาบ่ทันเอามาเฮ็ดไอ้อันนั้น
ปรับแผน โอ้ เป็นโรงเรือนคอกงัวเลยนี่ คักแล้วแบบนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นก็อยากต่ำจักหน่อย คอกงัวมันฮ้อน อากาศถ่ายเทบ่สะดวก แต่ก็ดี ดีอยู่ครับ ปรับแผนได้ดีอยู่นี่ เออ โรงเรือนเมลอนเด้ มาปรับแผนเป็นคอกเลี้ยงวัว คล้องเอา ค่อยๆ คล้องเอา เอาเป็นงัวแดงเบิด แต่ก่อนงัวขาวเด้เนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ ขายออกแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้
อันนี้ เออ แล้วแต่พวกนี้ก็เพิ่นก็ม่านสีล่ะค่ะ
เล่นสีแดงบัดนี้
แม่นค่ะ หนูก็ว่าสิปล่อยออก มันบ่มีเวลา
เลี้ยงสัตว์ต้องมีเวลาเด้ บ่คือปลูกพืชเด้
แม่น บางเทื่อไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นก็
เฮา
เป็นห่วงเขา
ต้องให้เพิ่นกินซุมื้อเด้ เลี้ยงสัตว์
แม่นค่ะ
เลี้ยงปศุสัตว์
ตอนเช้าหญ้า ตอนเที่ยงเฟืองแล้วก็
ครับ
หัวอาหาร
ต้องดูแลเพิ่นทุกมื้อแหละ เลี้ยงการปศุสัตว์นี่เพราะเพิ่น
ค่ะ ต้องล้างไอ้คอกเขาให้สะอาด
เพิ่นก็ต้องกินทุกมื้อครับ คือกันกับเลี้ยงลูกนั่นแหละ เลี้ยงงัวควายก็
ว้าย
ห่างบ่ได้ ต้องกินทุกวัน น้ำอาหาร ครับ และเพื่ออากาศเปลี่ยนก็มีไข้มีหนาวบัดนี้ประกอบกัน ต้องดูแลอย่างดีครับ เลี้ยงปศุสัตว์นี่ แต่ผลประโยชน์เพิ่นก็หลายอยู่ ได้ทั้งผลผลิต ผลพลอยได้ ขี้มูลเพิ่นนี่ ขี้ให้ทุกมื้อครับ ค่อยๆ ดึงไว้เด้อพี่เด้อ เพิ่นอยู่อยู่บ่แหละ บ่เป็นตาหลุดบ่ ปมเพิ่นคืออันนั้นแท้ ฮะ เข้าไปเลยบ่เนี่ยพี่
ค่ะ
โอ้ คอกโรงเรือนเมลอน ปรับแผนเป็นโรงเรือนเลี้ยงงัวบัดนี้
เอาอันนี้ไปใส่ไอ้โคนต้นยางนา
นี่ขี้เพิ่น โอ้ สุดยอดเลย เขาใส่ต้นไม้นี่
ค่ะ
ปุ๋ยชีวภาพชั้นยอดเลยนี่ครับ พ่อพันธุ์ผสมได้หรือบ่
ได้แล้วค่ะ ก็เพิ่นหาผสมพวก
อ๋อ คุ้มฝูงเลย
ค่ะ
เออ เดี๋ยวเขาไปอีก สายตา ไป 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 ไป
มาเร็ว มาเร็ว
งัวน้อยมันจะโดด นี่ มีมวยพร้อม แน่ แน่ ว่า ผมว่าอยู่ ผมว่าอยู่ มันต้องหลุด มันแม่นบ่วงใหญ่ ขยับเข้าไปอีกครับ ขยับบ่วงเข้าไปอีก โอ้ โรงเรือน
กลายสภาพ
เออ ก็ปรับแผนนะครับ ปรับแผน
จากเมลอนกลายมาเป็นไอ้นี่
ครับ เดี๋ยวเฮามีทุนอยู่แล้ว บ่มีปัญหาหรอก เลี้ยงสัตว์ก็ได้ เฮ็ดคอกโรงเรือน
เพิ่นก็อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์อันนี้เลย
แปลงพืชอาหารสัตว์เพิ่นมีอยู่บ่ แปลงหญ้า เพิ่นปลูกแปลงปลูกหญ้าอยู่บ่
แม่นค่ะ ปลูกเบิด เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เลย
แล้วก็ปล่อยเพิ่นแทะเล็มเนาะ
ค่ะ ตัดหญ้าแล้วก็เอาขี้งัวเพิ่นไปใส่
ครับ เนี่ยเลี้ยงปศุสัตว์ เลี้ยงงัว เฮาจะต้อง ขั้นแรกจะต้องมีโรงเรือนเพิ่นอยู่ล่ะครับ
ค่ะ
โรงเรือนแข็งแรงถาวรครับ เฮาจะใช้ไม้หรือใช้เหล็กก็แล้วแต่ความสามารถความสะดวกของแต่ละท่าน แต่ว่าต้องแข็งแรงถาวร การสร้างโรงเรือน ไป ไป โรงเรือนเฮาก็ต้องมีรางน้ำรางอาหารให้เพิ่นครับ เอาไว้ มีรั้วรอบขอบชิด มีซองบังคับสัตว์ครับ ประกอบโรงเรือน คอกโรงเรือนเฮา เพื่อใช้ประโยชน์ นี่แหละ ในการดูแลรักษาเพิ่นครับ เมื่อมีคอกโรงเรือนแล้ว จะต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์นำครับ เพราะว่าเพิ่นจะต้องกินซุมื้อ สัตว์งัวเฮาต้องกินซุมื้อ ต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์ ถ้าบ่มีแปลงพืชอาหารสัตว์ก็ลำบากแน่ การเลี้ยงปศุสัตว์ครับ สิ่งสำคัญคืออาหารนี่แหละครับ หัวใจหลัก การจัดการด้านอาหารเพิ่นต้องดี ฮะ พ่อแม่เกษตรกรเฮาเลี้ยงไปครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบบ้านๆก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน แต่เฮาต้องมีหลักการจัดการให้เพิ่นนำแน่ การควบคุมป้องกันโรคนำครับ เฮ็ดวัคซีนตามรอบตามโปรแกรมที่ทางการทางหลวงทางปศุสัตว์เพิ่นออกมาให้บริการ ก็ต้องรับบริการครับ อย่าเสียโอกาส เพราะว่าถ้ามันเกิดโรคมาแล้วนี่ ความสูญเสียจะเกิดกับเฮาครับ ต้องเสียเงินเสียสิ่งต่างๆในการรักษาเฮา เฮาเป็นคนเสีย ผลประโยชน์ เมื่อมีโอกาสทางการทางหลวงเพิ่นมีโครงการดีๆ มาให้บริการเฮา วัคซีนป้องกันโรคไว้ เฮาก็ต้องอย่าให้พลาดโอกาสนั้นเด้อครับเด้อ เฮ็ดวัคซีน เฮ็ดวัคซีนแล้วบ่นี่พี่ มีอาสาเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วบ่ อาสาหมู่บ้าน อันนี้บ้าน
หนูอยู่ญี่ปุ่น
โอ้ เพิ่นมาเนาะ คัน
แม่น
เพิ่นก็วัคซีนก็ยังอยู่ดอก ก็ติดต่อให้เพิ่นมาฉีดให้เด้อ
จ้า
อาสาประจำหมู่บ้านเฮา อาสาปศุสัตว์ครับ กะเพิ่นเป็นคนในพื้นที่ครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโรค เป็นเครือข่าย เป็นอาสาของกรมปศุสัตว์นี่แหละครับ ได้รับการอบรม การฉีดวัคซีนป้องกันโรคจากปศุสัตว์ครับ ได้การรับรองจากปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอครับ ในการควบคุมดูแลครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาก็เอิ้นใช้บริการเพิ่นได้ครับ โอเค
โย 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 โย